สโนวี่
รอนสโนวี่
ฮัสโนวา
เขาใช่เลย
ใช่ครับ ชื่อโอซิล เมซุตโอซิลกลางลุกกลางลุก
สิบเอ็ดคน
มามามาไม่มีใครโหลดนะโอเคเขาเริ่มแล้ว
ที่
ช่วยกันช่วยกัน โอ้โหไม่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 
แต่มันร้อน
ระวังทุ่มไกล
ยูเอา
โอ้โห
เอาไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวร้อนว่ะ โนโลโก้
น่าเบื่อจัด <laughs> มาที่หนึ่งวัน อืม ไหวไหม
โอ้ย ไอตัวเนี้ยต้องมี
โยบอย
เนี่ย
อืมโยบอยได้โยบอยได้เฮ้ย
ทำไมมันส่งงั้นวะ
เอฟ
ทำไมมันส่งแรงงั้น
ตัวนั้นอีกแล้ว
มันอาจจะเวลาโดนบีบแล้ว composure เอาน้อย
เดี๋ยวมา หักแน่
โอ้คัทแบ็ค
โอ้โห
สี่สี่
อืม รู้ดี
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี้ไม่เดิม
บัดมา
สองด้วยโอ้โหเยอะเลย
ชอบเลย
บอสบอส ส่งหนึ่งคน
เล่นไงดีนะเล่นไงดีนะ
มามาเชฟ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 
โอ้โหเขาเจาะตรงกลางกันเก่ง อันนี้ส่งให้ตรงๆไปเลย
มามามา
โอ้โห โดนตัดง่ายไปหน่อย
คิด อยู่ไปได้ ทีนึงอยู่ ได้ได้บ้างอลิส ช่วยกันช่วยกัน ไม่ไม่ไม่ ตัวนี้ไม่ล้ำ
ใส่มาบอล
โอ้โหมันส่งหลุดเข้าไปตรงกลางได้ไงวะน่ะ
ทดสองที่ สวยวะ โอ้โห เอาไหมแมตช์หน้าไหมแมตช์หน้าไหม ทีมนี้มันโหดเกิน
โอเคสูสีนิดเดียวนิดเดียวเกือบชนะแล้ว
<laughs>